โอ้แล้วแล้วแล้วพี่ชายจะมีเวลาขายให้ตอนไหนครับตอนนี้แทงแทงไอ้นี้พวกไอไอพวกเล่นอยู่ไอพวกหนีชาติไอพวกหนีชาติอ๋อหนีหนีลบหนีทหารอ๋อพวกหนีทหารอ๋อไอพวกนี้ไม่ยอมเรียนรอดอครับผมเรียนรอดอใช่ใช่ใช่ครับมันคิดจะเอามีมันคิดจะเอาหมัดมาสู้กับฉลามนะไอพวกเนี้ยโอ้ไอพวกนี้เนี่ยมันโง่ใช่ที่มันจะเอาเบ็ดตกปลาไปใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่มันใส่ชุดสีดำนะ ช่ผมมองไม่เห็นอุ๊ยขอนอนด้วยได้ไหมคะขอนอนใกล้ๆด้วยนะอ่คุณตผู้ชายต้องวิ่งออกไปนอนี้ครับเย่งนี้ครับเย่งนี้ครับขอนอนด้วยได้ไหมคะก็ขอนอนด้วยอ่ะอาเลยครับนอนแล้วครับเออผมไม่ให้นอนอยู่แล้วนอนแล้วอไปดีกว่าไปก็ได้ออมาไพี่ก็พี่ผมก็นอนอยู่นี่ไงนะนี่เขาอยากนอนด้วยอ่ะผมให้นอนด้วยแต่ผมเฝ้าคุณนอนแล้วกันอันนี้ก็ได้ค่ะผู้ชายชื่ออะไรคะ คุณชื่อเฉินครับตอนนี้เขถามชื่ออะสวัสดีครับคุณเฉินสวัสดีครับคุณผู้หญิงคุณหมอชื่ออะไรครับเนี่ยเกเต้าหู้ครับน่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ยลองได้นะคะนุ่มนิ่มรู้ยังไหมครับว่าเรื่องกับไฟคนที่ไม่มันต้องต้องไม่ใันต้องผู้เป็นน้ำมันค่ะอ๋ออย่าลามทุ่งอะไรอย่างนี้คุณหมออยู่ที่นี่นานเนี่ยครับเนี่ยใช้ช่างแต่ตัวจึงอยู่มา ได้ประมาณสองอาทิตย์ค่ะโอ้แล้วสนใจอยู่ตลอดไปไหครับอยู่ตลอดไปกับผมเลยอยู่ในใจหรืออยู่โรงพยาบาลเหรอคะถ้าแต่ถ้าคุณหมออยู่โรงพยาบาลแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ยต้องอยากเข้าไปอยู่ในใจคนมากกว่าโอ้แต่คุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลนะผมก็ต้องไปอยู่กับหมอใช่ไหมจันเป็นค่ะงานก็คืองานเวลาอยู่ด้วยกันก็เวลาอยู่ด้วยกันโหยอดคือแบบว่าหน้าที่แบบหน้าที่เลยอะยอดเลยหวานมากครับเปรี้ยวเลย ครับไอ้โทนี่ไม่เป็นไรหมายหนึ่งคันเออนคนไ,ไหนขายบาเก็ตครับคนไหนขายบาเก็ตคนไหนคนนี้ขายบาเก็ตได้เปล่าครับครับใช่ครับเอากบาบะเบอร์หกสามสองครับเดี๋ยวเรียนเลยครับครับ สามสองน้องครับอะแล้วขายไหมครับใบเกตใบเกตเนาะ้บขายไหมครับนี่สดใบครับห้ารครับก็น่าล็กคลิได้เลยครัหกสองครับเลขครับติดจ้ะหกสามสอครับเอฟหนึ่งหนึ่งเก้าครับมันให้ยังไงแล้วมันต้องให้ยังไง เอาเอาอีี่อใครก่อนใครวะนะกสิบแล้วครับอ๋อไอ้ัวนี้พี่ชายพี่ชายอสัตวเข้าไหมครับหกสิบม้แล้วครับเอาเอาเอาใบเดยขายไรตัอ้อนสิครับไม่ครับตัวข้อนเอาใบเดียวใช่ไหมใช่ครับร้อยหนึ่งต้นนะดิูขาครับเลก้าเจ็ดครับไม่งร้อยใช่ไหมครับนดต้องภูเขาใช่ไหม่าสามห้าครับอ๋อเดี๋ยวเพิ่งขาอีดำไปเอาเอาออกมาก่อนไปเอาออกม ยู่นี่ก่อนสามก่อนห้าป๋อบอกอะไรครับไอ้ดำควาอาวุธต้นกาเจ็ดครับต้นบนอยู่นี่ก่อนผมไม่มีอาวุธเลยดิไม่ไม่ไอ้ดำให้เดี๋ยวให้คนเทให้ครับมีคนกลางคนกลางครับผมครับป๋าเอ้าเเข่าเราแล้วครับเจ้าข่าเรียบร้อยดิหมดตัวเฮ้ยไปมาชุมแก๊งก่อนไอ้ดำชุมแก๊งก็ชุมแก๊งเร็วไปชุ่มแก๊งแล้วใช่ไหมอยูมิี่ไแล้วค่ะ ขอมันเีอคนที่ยังไม่บ้านใจนี่เฉิมาทำอะไรอะเฉินตัวนี้มันนี่ตัวนี้มันนี่ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาแล้วครับสลับกันเพียงที่พูดอะเออโยนี่ครับไม่ไม่เรามีแกงไม่ใช่หรอตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในนาตธนาคารไม่ใช่หรอไม่เกี่ยว อ๋อเอาอ๋อต้องให้ได้ดูไว้ไม่เกี่ยวไม่เกีย่ยวไม่เกีย่ยวไ,ไม่เกีย่ยวไม่เกียเก่ยวต้องเอาคนที่อยู่เป็นลงทะเบียนแก๊งดูไวยครับอ๋อโอเคได้เลยครับเราอยู่ทะเบียนธนาคารแล้วไม่เกี่ยวครับกลับได้เลยครับฮิรามะมีคนมานี่ละฮิรามะฟั๊บเดีดนะครับใช่ฮิรามะดิครับสุดลา เดี๋ยรอรออไอ้ดำมึงมามาฟังหน่อยดิไอ้ที่ที่เวทีอ่ะพอดีของกูชื่อกูอยู่จันังคารกูฟังไม่ได้เขาต้องให้ไปไปของดูไว้มาฟังอ่รอแป๊บเดี๋ยวไปเลยเร็วเร็วเพื่อเร็วเร็วมาดิดูไม่ได้นะเพราะว่านี่เฟียวเฟี้ยวสุดไม่ไม่ไม่ดี๋ยวรอสักครู่นะครับตำกำลังมาครับใช้ดำมาแทนได้เลยเขาหลรอใช่ไหมใช่พวกตาพวกตาต่ำมองไม่มองไม่ออกหรอกจริงใช่ในคนนู้นไปด่าแล้วกตาต่ำ รองนี่อโดนได้คนนั้นนี่มานรักเลยแั่แปลเอาลองครับจะได้เข้าใหม่ครับไปครับเออพี่ชายครับเออใบเกตพี่ชายเอามาส่งให้ที่เรียนเลยได้ไหมครับเออผมจอดรถผมเอาจัดเ็รดะรถไว้อะรถร้อยโลอ่ะงั้นพี่ชายเอารถเอารถมามาเทรดท,ที่ที่ที่เรียนเลยได้ไหมครับพอดีผมผมไม่มีรถนะครับได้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 ครับเดี๋ยวเจอกันที่เรียนเลยนะครับเดี๋ยวผมไปพารถก่อนนะขอบคุณครับถึงแล้วโทรมาเลยครับเออให้คนไปที่พารถได้ไหมครับ ต้องไปที่พาวนะครับคือผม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 ไม่คนเดียวอ่ะครับได้ได้แล้วผมว่าไปขอคคุณแรัแกแปลกเอ้ยผมคนเดียวเองมันจะทำอะไรได้อย่าบ้าก็ทำได้แค่ตีโดนหน้าที่เรียนเลยนี่วะก่อนผมออกมาแป๊บหนึ่งเลย ปั่นมาอีกคนเออถ้าใช่เดี๋ยวผมก็ปั่นรอดูก่อนรอดูก่อนได้โถสถานการณ์ไม่ให้ได้แยกขนาดนั้น <c oughs> อ่าพี่ชายครับใบเกตยังเหลืออยู่ไหมครับใบเกตยังเหลืออยู่ไหมครับผมมาแทนคนเล่นอยู่ไม่มีไม่มีไม่มีเวลาไปมาแลกเกตไม่มีเวลาขายน่ะโอ้แล้วแล้ว,แล,วแล้วพี่ชายจะมีเวลาขายให้ตอนไหนครับตอนนี้แทง แทงไอันี้พวกไอไอพวกเล่นอยู่ไอพวกหนีชาติไอพวกหนีชาติอ๋อหนีหนีรถหนีทหารอ๋อพวกหนีทหารอ๋อไอพวกนี้ไม่ยอมเรียนรอดอครับผมเรียนรอดอใช่ใช่ใช่ครับมันคิดจะเอามีมันคิดจะเอาหมัดมาสู้กับฉลามนะไอพวกเนี้ยอ๋อไอพวกนี้เนี้ยมันโง่ใช่ที่มันจะเอาเบ็ดตกปลาไปใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่มันใส่ชุดสีดำนะใช่ครับถูกต้องครับไอตัวสอย่อด้วยตัวย่อว่าอะไรครับยูไว้กับเจเอเคนะ รู้ไหมคับ J A K J A K นี่คืออะไรชื่อกางเต้นเหรอครับไม่รู้วเต้นระบม J A K f o r t g เหรอเปล่าครับใช่ใช่แหละน่ารักจังเลยพวกพี่พวกพี่เป็นกางเต้นเหมือนกันเหรอครับพี่สายเต้นน่ะอยากเห็นพี่เต้นไหมอยากเห็นพี่โยกมาหาพี่ซี่ได้เหรอครับเอาแล้วรุ่นพี่บอกว่าไม่ว่าไงครับ้างเธอเองจะมาหาพี่บ้างเสมอเลยแหละก็ต้องมาหาที่ไหนแล้วพี่ไม่ใบเกตไหมครับแล้วเองอยู่ไหนฮะตอนเนี้ยตอนนี้ผมครับผมอยู่ที่เรเบลครับ ขี่โมห้หรือเปล่างั้วก็ไม่รู้จะโม้ไปทำไมครับอืมอินกัดฟันคุยค่าทำไมอ่ะข้าอยากได้อินเสียงอย่างเสียงเองอ่ะก็นี่เสียงผมไงครับพี่ชายอ้าเองกัดฟันอยู่แล้วเนี่ยผมผมไม่ได้กัดฟันนะอ,อย่างนั้น่ะนัททำยังไงแล้วครับแต่เมื่อกี้นียมีคนจะมาแลกเกรดขอเต็มตัวเลยอ่ะใช่แล้วเขาไปแลกเกรดแล้วครับเอ้คนใส่อะไร ดีดับข้างหลังอะเขาเอาเอามาเต็มเลยก็ไดีดีครับพี่งี้พี่เอามาขายผมด้วยสิครับได้เกีตมาด้วยเอออใช่ดีใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าพี่ก็ได้ตังค์ต่ออีกด้วยอยากเห็นไหมครับคงจะตายแล้วเองอยู่ไหนเดี๋ยวข้าเอาไปขายให้ย้ดช่เรเวลครับเนี่ยข้าข้าจะถึงเรเวลแล้วเนี่ยเองเองใส่ชุดลายว้ายนมผมใส่เสื้อครับใส่เสื้อยืดก็ธรรมดาครับแล้วก็ใส่กางเกงธรรมดาครับแายวะา หนบอกว่าเราปั่นหัวแตกแน่มึงฮัลโหลว่าไงเย้เหรอฮะอ๋อเปหนไงมาโทรไปเลยป้าหรือจะรอฟังแอบฟังยมยืฟังมันเขาให้ฟังได้หรือเปล่าดิเออเราเราไปเลยไหมล่ะไปเลยก็ได้นะฝากดำเลยเออยข้างหลังยังดำ ไอ้ดำแรับมึงฟังแล้วมึงค่อยมาบอกกูทีนะว่ามันยังไงอะไรไม่ให้กูฟังที่ไหนนั่งไงลอลอยลอฟังใช่ตรงจู้รลอกระจายเคโอเคโอเคยิงไม่อยู่ยืนคข้างได้แหละไม่มีปัญหาพี่ไปก่อนไปไดีครวบพี่พี่อ่ะไม่ใช่ผิดแชทไอ้สัตว มาละเอโน al, อยู่ที่บ้านใช่ไหมงัอนโทรเรียกลุงพี่บ้านนะเลยปะเอ่อไม่เหรอุจ้จะให้พี่โนเขาเอาไวเกตให้ยาเฉียนเรียนก่อนดีปะวะมึงจะไปก่อนมึงว่าไงมึงเรื่องอะไรเรื่องอะไรดีเอองั้นเจอที่ไนะาเกตนะไปไลเกตเสร็จแล้วเข้าไปนะไอเดนโตนะพี่เพ<ห>ราะมันล่าสุดเพราะมันดักที่ลลเกตแต่ว่าไม่เยอะน่าจะนิดหน่อย ราเกสีบารา3า0าสบนตลาดโลก200ใบวะ่ะสองคนไปดึงดีกว,ะวะ่าว่ะมารีไปเลยเรารีบไปก่อนเนี่ยรีบไปเลยแต่เราดึงมาไม่พ่อยังไม่มีรถไงมีรถรถได้แบบนี้ไงมันใส่ใส่ได้เยอะไหม60โลเอาเอาโลเข้เาเกือบหมดแล้ว200ใบอ่ะเรียบร้อยเรียกเราไปยันทึมตอนนี้นนนหัวกำลังไล่ล่าอะไรอยู่ไอ้ ต้องเปลี่ยนชุดอีกแล้วบางอย่างี่กที่เขาบอกเราต้องเปลี่ยนชุดอีกรอบเปลี่ยนปะล่ะไม่เปลี่ยนด้วยรอบนึงเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแมมันก็ดูแย่ปั่นจิตไม่บอกให้มัน เรียนช่วยกันเถอะห้ารอครับพี่ชายสุดรอบ้างไหมครับพี่ชายเองต้มข้าหรือเปล่าว่าข้ามาเองหายเลยอ่ะอะไรพี่ชายกระโปรงขาสั้นเสื้อเออพี่มีตอนนี้มีกี่ใบอ่ะพี่ผมออกมาแล้วครับพี่ชายเนี่ยโอ้ยคนเอาคนมาเนี่ยคนเขาเอาเกตมาให้แล้วมีเป็นพันเลยอยากได้หรือตลอดโลกมีต่างหรือฮะสิพี่ใช่แล้วครับ เอาพี่เอาเดี๋ยวช่วยไปตื้อพี่ไม่ไปพาเลยนะครับต้องต้องต้องใช้ตัวนี้นะพี่เดี๋ยวให้เจ็บเขาคุยกับพี่เขาเปลี่ยนตัวเลยครับพี่ชายเขาเตัวแบบนะครับเดี๋ยวข้อความไปนะขี้เกียจทีมแล้วโอเคได้เลยได้เลยครับพี่ชายโอเคโอเคโอเ่อะไรหรอเผาพี่โทบปัดไอ้เหี้ยนั่นอยู่พี่ก็โทบปัดไอ้เที่ยนอยู่แล้วกูก็ล่อไม่ออกไปเรื่อยๆแล้วกูค่อยไปแลกไม่ทราบ ไม่มีเงินไม่มีเงิน,ม,ม,งนมีเงินไหนสามร้อยห้าสิ่ ไปซีรีส์เขาดูสนุกสนุกสนุกเว้ยอย่าไปคิดมากเออส,สนุกสนุกฮะคิดเยอะฮัลโหลครับม่แล้วครับพี่อยู่ไหนครับอยู่ที่ไหนครับฮัลโหลครับไม่ตั้งอยู่บ้านเนาะอีกต่อไปหรือยปนละ่าพี่ชายอยู่อ,อยู่ที่หน้นาโรงพยาบาลเหรอครับ ได้ที่เก็เนาที่เก็โอเค okay, ได้เลยครับเดี๋ยวพี่ไป load, รถเอารถไปจอดที่หลังที่ลรกเก็แล้วได้ <Okay S 1> ไหม <ๆ S 1> ครับได้ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่หลังลรกเก็ครับอะไรก็ตังเหรอ,อแรปบอแผปด้วยวกเืออ้าเลย้ย,อยเอา เอาไว้แคยชิบหายเลยครับแบบนี้รถฟังครับคุณตำรวจคุณตำรวจครับแบบนี้ชิบหายเลยครับเออค่าค่าพาร์เลยครับห้าสี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็เดินเข้ามาร้านกับเพื่อนผมนีเละครับช่วยช่วยผมด้วยไหมครับชิบหายครับตนเลยครับไม่มีตังค์แล้วครับใช่ครับไม่เป็นเงินจริงๆครับห้าสี่ครับได้ไหมครับพี่ผมไม่มีตังค์พลาแล้วครับแบคกิ้วคนละเครื่องกูนะมึงตื่นแล้วอ่ะขอขอบคุณครับ โอเคครับครับแบคยูกดเคสเลยขอบคุณครับไงเนี่ยอ้าเอ้ารถเขาไปเล่นระเบิดเอ้าไอ้ยแบคยูรถโค้งตรงนั้นซ้อมดิซ้อมดิซ้อมดิเอไพร์ดีกว่าพี่รถรถไม่ไงผมไม่ชอบไพา์ดรอครับนะครับตำรวจอะไรนะครับเอาตรงตู้กระจกใช่ไหมครับไม่ใช่รอแป๊บเดียวครับ เนี่ยเยเลียงเนั่นหน่อยเียสร้างรถหน่อยอดได้ได้ไม่กยอส้างใช่ปะเออไม่อยไม่อยู่ไม่มีไม่มีจริงเอากิบไปพี่กันะพี่ซ้อมไไปที่ลัเก็สุมเสี่ยงกัยนะมเะาเดี๋ยวพอจักกี้ไป เ่าไม่บินอย,อยู่ไหนอ่ะพี่เราจะไปที่แรกเกตแต่ว่าน่าจะมีพวกประมาณสี่ห้าคนแบบบินไม่ชัวร์ประมาณแรกเกตเนี่ยแจ้งมารอมารอพี่อยู่ที่แรกเกตอ่ะเออพี่ลราไปเลย okay, okay. บอกแจ้งรอโดนนะไอ้แจ้งอยู่ไหนลราเพื่อน okay. โอเคเอาล่ะไม่ใช่ครับสรุปว่าให้ไปหาที่ไหนครับใช่ให้ไปเอาพัานพันอันที่ไหนครับ พี่ชายครับตอนนี้ผมยังไม่ว่างนะผมต้องมาทําอะไรหลายอย่างก่อนนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ยอ้าวแล้วพี่ชายทั้งวันเลยวันเนี้ยแล้วพี่ชายบอกว่าจะขายให้เนี่ยครับนั่นเดี๋ยววันตอนไหนว่างเดี๋ยวจะบอกละกันนะไอ้สุดหลอ่อโอ้หพี่ชายขี้โกหกอะ่ะใครโกหกว่าไอ้หนุ่มก็พี่บอกว่าพี่จะขายให้ใหพันไว้แล้วพี่ก็ไม่ขายอ่ะครับเองจะรีบไปไหนวะโอ้ยของดีต้องรอดิไอ้หนุ่ม อยากได้อุปกาของดีก็ของดีๆมันก็ต้องอยากได้กันทั้งนั้นแหละครับแต่อยากได้ของดีก็ต้องรอเอาแค่าดับเจียกไปด้วยเลยหนุ่มโอ้ยโอ้พี่ชายโอ้โหเช่นี้ขายแค่นี้ให้ก็ไม่ได้เพราะขี้งกเลยเอ๊ะอย่าบอกว่าขี้งกดิเฮ้ยเดี๋ยวขายตอนนี้ยังไม่ไาวเยอะแยะเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยได้พี่เรอต้องใ่้ลูกเกด รู้ไปคุยคนที่ทำกตัญญูพี่แม่งโคตรเร็วเลยข้ามีข้ามีเดี๋ยวข้ามีโคตรเร็วเลยทั้งขี้โกหกด้วยไอ้คนจังไรไอ้คนสาร่ายอมฮะไปำชมครับคกี่ใบได้เลยครับหกสามสองโอเคครับตอนนี้นายยกเขาว่างเงียบอะจะยังปะเรยอะเรยเยอะตัวเนาะไม่ไม่ไม่จะไปเอาใบประกันรถ เอากมื่ไปหน่อยเอากาเมื่อกี้่อยดิส่งแล้วเลยครับเอากมื่ไปหน่อยเอากมื่ไปหน่อยช่วยรับของมาเมื่อกี้เพื่อยโค้ดอะไรโค้บสองจักส่งต่อแล้วเลยครับส่งได้ลูกเลียกเลยตรงนี้ใกล้แล้วอีกนิดเดียววันละครับแล้าสิบใบมาถึงหมื่นแล้วอีกนิดเดียวคลิปอะไรมีก็สิบใบโทรหาเพื่อนให้ไอทองเงยไทยไข่เดียวบ่อยประมาณเก้าพัน เก้าพันใช่เท่าไหร่นะครับร้อยไปสามร้อยเพื่อนเฮ้ยมันร้อมห้าสิบเออร้อยห้าคูณสามร้อยเมาอะไรครับสี่หมื่น้าสครับจะไปช่วยเหมาที่ตลาดกลางกันดีเว่าเยอะครับเอ่้อยมันสี่ร้อยนะเฮ้ยมปตลาดกลางว่าสอไปดีไปดีเออเหมาตลาดกลางกันไปได้ครบเลยอุ้ยเจ๋ะเลยนะแล้งก็ดุ้งเลยเจี่ย ฝักมาปุ๊บเรียบร้อยคีก็กบานใครพวกเรามาดีดีกว่าไปแจ็คก็ได้พี่ครับไปขนไอ้ผ้าไปไปแจ็คขนไปเกล็ดนะไปรับไปรัไปรัอินไปเกล็ดกันยังอ่ะหมวกกันน็ผมไม่ใช่มันแต่งเติมหมดหมดหมดเลยสองคนไปรับอินไปเกล็ดกันยังเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวรับอีกรอบก็รู้จะคิดตรงไหนเดี๋ยวมันแทงได้ๆๆเดี๋ยว Để phải đứa con, để phải đứa con à. không หัวมีเปรน,นานาแต่ก็ไม่แน่นะคุณเลขอะไรอะ่ะเอ่อเลขหกสามสองครับหนชนนะสัสลบเลยอ<ส>่ะทำไมได้ชนโนชนปเป็นกระเดนไปนู่นแต่เราแค่คิดว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากเราอะไรจะรับผิชอบเบอะไรคะหมอครับนี่รักษาให้หน่อยครับเนี่ยแปดสองศูนย์ <8 20 S 2> ครับ มีกับข้าวกับปลาฟรีไหมครับพี่ครับลงลงมาครับเราครับต้องต้องยกออกจากถนนนครับก็ได้ครับแปดสองศูนย์แล้วค่ะพี่หลวัดครับพี่ปูนล่องหนหน่ะนะครับอันนี้ครับโดนรถชนนะครับอ๋อไม่เค้ากดอย่าอย่ากดเคสเข้าตลอดนะถ้าไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันอ๋อจริงีครับไปกดโดนครับโอเคครับครับผมเอาดีเอ็กไหมครับอ๋อไม่เต็มครับพี่ไม่มีไม่มีจริงๆครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยถือเดี๋ยวค่อยถือ แงจัดเลยโอาเยอะนีเราขาชิบหายเฮ้ยรถที่เราไปผ้าห่อด้วยผมแค่คิดว่าตอนเราไปเรียนเราไปเรียนข้างหลังดีกว่าไปให้พวกมาดีเรียนใด้เฮียด้วยอ่ะได้ร้อยใบอ่ะเรื่องคิดเรื่องอยู่เลยอ่ะสามสิบห้าสิบอยู่ประมาณสามสิบใบปมาณเฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องกดตังค์อ่ะต้องกดตังค์ว่ะรอหน่อยกดตังค์มันพี่ไปก่อนเลยพี่ก่อนเลยเออเอ้ยเดี๋ยวส่งพวกมามาดีไปเรียน พี่ก๊อาพี่โดนที่ไหนอ่ะพี่กอตเออเดี๋ยวใครเป่ามาแล้บ้าเดี๋ยวกินให้อ๋อแคบีว่าอยู่ขับหาอยู่ไม่รู้ว่หาไม่เจอกูไปเจอไอ้ก๊อตนอนเป็นศพไงกูไปนอนตามเลยเฮียศกมาสองศูนย์เจ็ดไปใส่กอ้งที่ใช่แล้วก็ถูกแล้วสองศูนย์เจ็ดเบรคูแวะไปนู่นมาโอเวอร์จบแล้วนะจบแล้วจบยังไงถุงสามน้อยถุงมันเข้าใจผิดกันมั้งเฮียหมดจบง่ายยังวะมันคนที่ไปหมดแล้วว่ะ ล้วก็ซื้อเท่ี่มีไปก่อนสามเกาสิก็ไม่เอาเนาะหรือเอาดีว่าไม่จะได้อยู่แล้วอะพีเรปล,ล่ถ้าพี่เรก็ซือไม่แต่เดี๋ยวมารีเรียนอีกนะสองใบอีกสองคนอะนั่นอะรป่าไรพาไปตรงพาไปตรงตอนคืนเลยเปลาเรียนะเอ้ไอ้อจคเาไม่ชุมแกงกขาเสร็จยังวะเปล่าแล้วฝากใปส้วยนายยกว่างไปตอนเนี้ยตอนนี้เปล่าเฮ้ยเฮ้ยสองร้อยบาทน่าว่างเนาะต้องเวทีอะเปิดหมดเวลา ส่งมาได้นะสองเาอาร้อยโลไปเนี่ยนี่เออส่งให้สองทีไงเออเอาไว้สองสุดเก้าสองสุวเลยวะสองเจ็ดแล้วพี่สองส่นเจ็ดสอ่เจ็ดอพี่โนเลยพี่สองส่เจ็ครับครับพี่พี่โนลองมานะพี่พอเต็มพอเต็มร้อยโลปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปข้างหลังก่อนพี่ไป้สงมาดีไปเรียก่อน หลักลีไอเกณฑ์อ่ะไอเปีด้ปะไอเกณฑ์ไปทำไรอะซื้อมาแล้เท่านี้ครับไปดองที่เดิมนะแพงอ่ะไปได้างับไปข้างหลังกันไปข้างหลังกันไปอปดีไปข้างหลังกันไปไม่มีเลยยักข้างหลังเพื่อนมีแค่ เม่อนี่ใครไป oh, เนี่ยอ้าวเ่ีะลรอโก้ไปไงวะเนี่ยนี่รอบิลลี่อะบิลลี่เหม่อพี่โอเคมาห้องนะ้ำแปบ๊บเดียว จะแม่แงแพงวอ้เหีย ว่าแต่ถ้าเราถา่าผลข้างในเขาจะขายให้เราปะวะมาหน้าข้าวหนังก่อนไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดขายเกตบ่าอยู่ไหนหยูข้างหลังขา,ขายเ<ห>กตบ่าวขายฮะจับเท่าไหร่บังคับขายจับเท่าไหร่เอาหมดอะม,ม,มีเท่าไหร่อ่ะส่งแกง๊ง พี่อยู่ไหนวะพี่รับสมุดเออมันไม่รู้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่าบอกเขดูลองดูก่อนนะคุณรับไอเทมไปแล้วรับเฮี้ยเหรอวะยังไม่รับเลยผมยังไม่ได้รับเลยเนี่ยมันมันบอกว่าผมรับไอเทมไปแล้วคือเฮี้ยเหรอวะตรงไดงไอเทม กางสามร้อยใบออกเข้ามาขงห้าสิบไม่ได้เหรอได้ทัวร์ไม่ได้ก็ดูใกล้ส่งแล้วยังไม่ครบยี่สิบชั่วโมงใช่ยังไม่ครบยี่สิบชั่วโมงมันน่าจะขึ้นว่ายังไม่ครบยี่สิบชั่วโมงนะเอ้ยผมถามมาดิถ้าเกิดเวลาผมคิดว่าต้องเออผมผมรับไปแล้วนี่คือหมายถึงว่าไงอ๋อจะต้องรับพวกนี้ครับต้องรับตามเวลาเดิม ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าไตอนแรกมันขึ้นว่ายังไม่ทำตีไม้จนช่วงนะแต่ทำไมวันนี้มันขึ้นไปรับไปแล้วนี่คืออะไรแต่ผมยังไม่รับนะคของวันนั้ต้ออกเข้าใหม่ครับวันนี้คือต้องออกเพื่เข้าใหม่ใช่ไหมผมไอ้นี่ลงมาแล้วผมเตะลงมาแล้วฮัลโหลผู้ชมครับบอยอะไรบอกว่าบางทีไม้ติดแล้วข้อเสนอเรมนี่ยังไงครับก็โยกนคนอื่นไงคนอื่นได้ไง เราถูกปะเออก็โยนคนอื่นไงโยนคนอื่นไปไงเดี๋ยวพี่เข้าไปเรียนก,ก่อนคุยได้สามุ่มสี่สิบบสี่ห้าร้ออะไร,รไ300เอ้ยร้อสามยใบใบสามร้อยะเอ้แจ็คเกตใบเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมึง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 ติดต่อได้ไห้าเจ็ดหกสามแปดห้าท้ไร ผมโอ้โหเดินเก่าแมวสามร้อยไม่ถึงโปรติไข่ไข่เกตเท่าไหร่อ่ะอันนี้อีกเจ้าหนึ่งอ่ะเจ้าลายไข่เกตให้ผมหน่อยได้ปะมันสามร้อยไม่ใช่เบิร์ดใบสามร้อยกระจกกระจกกันเองนะขายขายเกตให้ผมหน่อยได้ปะแต่ว่าแบบเฉพาะกิจอ่ะสามร้อยสามร้อยห้าสิบก็ได้อ่ะขายไข่ครวะทั้งหน่อยฮะฮะอะไรจะขอบคุณครับสิบล้อ เออจไม่มึงเก็บข้าแกงไปเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะได้แล้วไอ้ไอ้สวีแล้วกูซีบแล้วเฮอยู่นี่เฮายู่นี่ชุดขาวมีไหมเอเออว่าไงว่าไงดำเฮ้ยหลอเออล่าสุดที่กูคุยกับลุงเขาบอกว่ากูต้องรอ7วันกูถึงจะใช้บ้านด้วยได้และนี้คือกูต้องรอไหมกูต้องใช้บ้านมุงไหมหรือว่ารอใช้บ้านเรา คืออาจจะต้องใช้บ้านลุงเพราะเดี๋ยวมึงต้องมาช่วยเขาวอก่อนเว้ยมึงกูอะไรชื่อไปแล้วชื่อกูไติดทุ่มเราตกไปแล้ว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 ต้องใช้บ้านสี่ชั่วโมงต้องขึ้นเลยอ่ะก็คือถ้าเรายิ่งขึ้นไปลี่หสองคนหัวอะไรนะเฮ้ยกูพลาดคอนอะไรนะไปขับลอยได้ไหมตกไปกี่วันแล้วตกไปเมื่อวานเห็นบอกว่าไม่มีครูดาวนี่กูคุยกับคุยกับลุงไปแล้วเมื่อวานอ่ะบางที่อะพี่ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just me. wanna be the best at what I know.